สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันชนรดีสุนทรโชติช่วงในช่วงเรื่องจากคลิปเริ่มต้นกันด้วยคลิปของรถบรรทุกรายหนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆค่ะคล้ายกับว่าไม่พอใจเพื่อนถนนด้วยกัน กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนสังคมออนไลน์ค่ะเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอรถบรรทุกขับปาดซ้ายปาดขวาจนคันข้างหลังไม่สามารถแซงขึ้นมาได้ ผู้ใช้ Facebook ชื่อโทพร้อมชิดมาศได้เผยคลิปของรถบรรทุกสิบล้อวิ่งในเส้นทางลำพูนเชียงใหม่ซึ่งรถสิบล้อคันนี้นะคะได้ขับปาดไปปาดมาอย่างน่าหวาดเสียวเมื่อรถคันอื่นพยายามจะแซงแต่รถสิบล้อคันนี้กลับปาดคร่อมเลนไม่ยอมให้แซงจนเกิดการบีบแตรดังสนั่นโลกออนไลน์ได้มีการแสดงความคิดเห็นมากมายส่วนใหญ่ก็บอกนะคะว่าขับขี่แบบนี้อันตรายและอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อตนเองและผู้ใช้รถใช้ถนน แต่อีกส่วนหนึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเห็นคลิปเต็มๆเพราะน่าจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทำให้รถคันนี้ขับด้วยพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ขับขี่ทุกคนต้องมีน้ำใจนะคะซึ่งหากไม่คำนึงถึงข้อนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ค่ะ ชาวบ้านตำบลโพนงามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครได้ส่งคลิปร้องเรียนมายังแฟนเพจ Facebook รายการทุกข์ชาวบ้านหลังจากทนไม่ไหวจากสภาพถนนที่พังมานานกว่า สามสิบ ปีค่ะ สภาพถนนในพื้นที่ตำบลโพนงามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครต้องร้องเรียนมายังแฟนเพจ Facebook รายการทุกข์ชาวบ้านให้ช่วยเหลือเนื่องจากเป็นแบบนี้มานานกว่า สามสิบ ปีรวมระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปยังผู้ร้องเรียนนะคะทราบว่าถนนสายดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครที่ผ่านมาร้องเรียนไปหลายครั้งแต่ทำได้แค่นำหินคลุกมาเกลี่ยพื้นผิวถนนซึ่งถนนสายดังกล่าวเป็นถนนสายหลักเข้าไปสู่ตัวเมืองชาวบ้านหลายหมู่บ้านต้องใช้ถนนสัญจรกันทุกวันจึงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือค่ะ เรื่องถนนหนทางก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบนะคะก็ต้องวิงวอนให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมค่ะ ปิดท้ายด้วยความน่ารักของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองชัยวานจังหวัดบึงกาฬที่ใช้ถังสีมาตีประกอบจังหวะเพื่อซ้อมวงดุริยางค์พาเลทค่ะ โลกออนไลน์ให้ความสนใจและชื่นชมเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เป็นอย่างมากนะคะ หลังผู้ใช้ เฟซบุ๊ก พันธิวาคำพิโร แชร์คลิปเด็กนักเรียนกำลังซ้อมวงดุริยางค์ที่มีเครื่องดนตรีไม่กี่ชนิด แถมยังเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เศษวัสดุมาตีประกอบจังหวะ แต่ด้วยความสามารถของนักเรียนทำให้เครื่องดนตรีดังกล่าวมีเสียงตามจังหวะ ทั้งดรัมเมเยอร์และนักเรียนที่ซ้อมเดินแถวได้อย่างเข้าจังหวะเป็นอย่างดีค่ะหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย รวมทั้งกดไลค์กดแชร์ออกไปกันอย่างแพร่หลาย โดยส่วนใหญ่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ต่อไปค่ะ เห็นแบบนี้ก็อยากไปเดินประกอบจังหวะกับน้องๆด้วยเลยนะคะ ซึ่งชาวเน็ตก็ให้ความสนใจที่บริจาคเครื่องดนตรีให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องจากคลิปที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ช่วงนี้กลับไปที่คุณนิชา สวัสดีค่ะ